สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญา บอนสีนะคะ ในส่วนของ อี พี นี้แม่ค้าก็จะมีไม้กระถาง หก นิ้วนำมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะคะ ทั้งหมดจะอยู่ในกระถาง หก นิ้ว จะพยายามนำเสนอรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะคะ ทำการจัดส่งทั้งกระถาง ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส คุณลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือกลางอีสานจะได้รับต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่อยู่ภาคใต้พื้นที่ห่างไกล ก็อาจจะต้องรอต้นไม้ตั้งแต่ สองถึงสี่ วันนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้งไปก็แจ้งกลับมาที่อัญญา บอนสีได้เลยนะคะ เราจะทวงถามติดตามในเรื่องของการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วน กระถาง หก นิ้วทั้งหมดนะคะ จะพยายามนำเสนอ ส่วนไหนที่มีแค่กระถางเดียวแม่ค้าจะแจ้งนะคะ แต่โดยปกติแล้วหลักๆนะคะ เราจะมีหลายกระถางเนาะ มีจำนวนให้อยู่นะคะ ส่วนใดที่คุณลูกค้าสนใจไม้กระถางไหนรายการไหน ฝากจดชื่อจดราคา แจ้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์นะคะ สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะ ฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะ จด อี พี ที่อยู่มุมบนขวามือให้แม่ค้าด้วยนะคะ เราลงคลิปค่อนข้างที่จะหลากหลาย อี พี นะคะ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะ หยิบต้นไม้ได้ถูกเนาะ รบกวนนะคะ แจ้ง อี พี ที่ต้องการให้กับคุณพ่อค้าทราบด้วย วันนี้แม่ค้าก็พามาดูนะคะ ต้นไม้ อันนี้ต้นนี้จะเป็นซับลุงโลดนะคะ เขาลงหัวแล้วล่ะเนี่ย อันนี้ใบใบพวกนี้แม่ค้าดึงออกนะคะ ดึงเนี่ย วิธีสังเกตเรื่องหัวบอนสีเนี่ยค่ะ กาบใบตรงเนี้ย กาบเขาจะใหญ่แบบนี้เลย แสดงว่าหัวเขาโตแล้วนะคะ เนี่ย ใบไหนที่ดูแล้วใบตกใบเฉาใบเหี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถดึงทิ้งออกไปได้เลยนะคะ แบบเนี้ยเขาจะได้ไปเร่งนะคะ สร้างหัวหรือไม่ก็สร้างหลอดใหม่ของเขาออกมานะคะ เพราะบางทีบางต้นเนี่ยเขาจะห่วงใบทิ้งใบมากๆนะคะ ใบตกใบใบเฉาไปก็ยังเลี้ยงดูอยู่อ่ะอันนี้ก็คือสามารถดึงทิ้งแบบนี้ออกไปได้เลยนะคะ เอาให้กาบออกไปเลยแบบนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะ แต่โซนนี้เขาจะเป็นไม้ที่เราแยกหน่อออกไปนะคะ ไปดูก่อนการไปดูหน้าไม้แม่ค้าก็ต้องขออนุญาตนะคะ ชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งนะคะ จะเป็นแบบเหมาเหมาจะสะดวกแบบโอนหรือว่าจะสะดวกแบบเก็บเงินปลายทางนะคะทำเกินสั่งซื้อมากน้อยแค่ไหน แม่ค้าจะส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ค่าจัดส่งคิดแบบเหมาเหมาที่ ห้าสิบ บาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม ไปดูรายละเอียดหน้าไม้นะคะ ในแต่ละกระถางกันก่อนเลยจ้ะ มาเริ่มกันที่กระถางแรกนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ จะเป็นในส่วนของปีกหงส์นะคะ ให้ดูภาพรวมกัดสีกัดลายมาแล้วสวยมากนะคะ ให้ดูขนาด ต้นโตโต แม่ค้ามีปีกหงส์มาแบ่งสองกระถาง กระถางนี้จะเป็นกระถางที่หนึ่งนะคะ ปีกหงส์แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นปีกหงส์กระถางที่สองนะคะ ให้ดูกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ สวยมากขนาดผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกัน ปีกหงส์กระถางที่สองนะคะ แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวงเป็นไม้เนาะไม้แยกหน่อนะคะ ให้ดูหน้าไม้ประมาณนี้ แม่ฟ้าหลวงเนี่ยเป็นไม้ที่ให้ลูกสวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผ่าหรือว่าการแยกหน่อ หน้าไม้เขาจะสวย อันนี้จะเป็นในส่วนของไม้แยกหน่อนะคะ แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้แม่ค้าขอที่สองร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นนพเก้านะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวมกันก่อน มีอยู่หนึ่งต้น น่าจะมีหน่อแล้วนะคะ หน่อสองหน่อ ประมาณนี้นะคะ สวยทุกต้นเลย ให้ดูภาพรวม นพเก้ากระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ราคานะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนางมนโทนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาดมีมาให้เลือกสองกระถางนะคะ กระถางนี้จะเป็นกระถางที่หนึ่ง นางมนโทเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ล็อตนี้ที่ที่แม่ค้าผ่าไปนะคะ เขาจะมีความป้าย อันนี้แม่ค้าขายนางมนโทหน้าดั้งเดิมนะคะ ประมาณนี้เนาะ กระถางที่หนึ่ง แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นางมนโทกระถางที่สองนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด กระถางที่สองแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้นะคะจะเป็นในส่วนของหนุมานเผาลงกานะคะหนุมานเผาลงกาต้นแม่นะคะ ฉบับอาจารย์เสริมนะคะ แม่ค้าเก็บเข้ามานะคะ โตขึ้นใบเขาจะออกอ้วนๆนะคะ ใบมันใบเงาสวยมากนะคะ แม่ค้ามีเคยลงคลิป short ไปให้แล้วนะคะ ในส่วนของต้นแม่ที่แม่ค้าพาไปคลิป short คลิปสั้นที่อยู่หน้าช่องนะคะ หนุมานเผากรุงลงกานะคะ กระถางนี้ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเก้ากะรัตนะคะแม่ค้าให้ดูความด่าง ให้ดูความด่างเนาะ ด่างทุกใบนะคะ ด่างทุกใบ อันนี้ความด่างเขายังไม่ไม่คมไม่เข้มยังไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าด่างทุกใบ ประมาณนี้นะคะเก้ากะรัตกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ แม่ค้าเดินผ่านนะคะ โซนนี้จะเป็นนางมัตสีหลายท่านที่เคยได้นะคะ ในส่วนของนางมัตสีแม่ค้าไป เคยมีแบ่งอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ อันเนี้ยเวลาโตเต็มที่กัดสีขึ้นมาสวยมากนะคะ ใบเขาจะเด่น โทนสีจะเด่นมากๆ อันนี้ก็จะกลายเป็นต้นแม่ไปแล้วนะคะ เพราะว่า แม่ค้าไม่แน่ใจนะคะ ว่าตอนนี้ยังมีเหลือไซส์ กระถางหกนิ้วแบ่งหรือเปล่า อันนี้จะเป็นในส่วนของนางมัตซีจ้ะ ในส่วนของชุดนี้นะคะจะเป็นชายชนนะคะ ชายชนที่ป้ายสวยมาก เมื่อวานแม่ค้ามีลงคลิปไป เนื่องจากว่ามีหลายท่านนะคะ รับมาค่อนข้างเยอะเนาะวันนี้แม่ค้ามาคัดให้นะคะ มีมาให้เลือกสี่กระถาง สำหรับท่านใดที่ไม่ทันในรอบของเมื่อวานยังไงก็เข้ามาเลือกเข้ามารับได้นะคะ ชายชนกระถางที่หนึ่งนะคะ ให้ดูความป้าย ภาพรวมประมาณนี้นะคะ แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางนี้กระถางที่หนึ่งจ้ะ กระถางที่สองนะคะ แม่ค้าให้ดู ภาพรวมให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูขนาดต้นโตมากๆหลอดใหม่นะคะหลอดใหม่แดงเข้มสดมาเลยนะคะ กระถางนี้กระถางที่สองนะคะ ในส่วนของกระถางนี้นะคะ ใบนี้รู้สึกว่า จะป้ายน้อยไปนะคะ กระถางที่สองเนี่ยแม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ กระถางที่สามนะคะ ให้ดูความป้ายป้ายสวยนะคะ หลอดใหม่ ให้ดูโซนนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ กระถางที่สามนะคะ ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางที่สี่นะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูภาพรวม ขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นชินบัญชรนะคะ กัดหน้ากัดสีกัดลายมาแล้วที่สำคัญมีหน่อมาแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของชินบัญชรกระถางนี้มีหัวมีหน่อนะคะ ประมาณนี้เลยแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นซับพนมนะคะบอนเก่าบอนกัดสีบอนโชกระดูกนะคะ โทนสีเวลากัดเต็มที่เนี่ยออกจะอมน้ำตาลอมม่วงนะคะ สวยมากที่สำคัญมีหน่อมาแล้ว มีหัวมีหน่อเนาะซับพนมกระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ มากันทกะฟอร์มกอนะคะกอแน่นๆแบบนี้เลย ต้นโตมากนะคะแน่นฟูกระถางฟูล้นมากนะคะให้พิเศษเนาะสำหรับท่านใดที่นะคะผ่านมาเจอคลิปแม่ค้านะคะแม่ค้าจะมีแทรกไม้ราคาพิเศษให้เรื่อยๆกระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่เก้าสิบบาทจ้ะ ขุนแผนนะคะ ขุนแผนฟอร์มกอ ให้ดู ภาพรวมต้นโตมากมีหน่อมาแล้วนะคะ หนึ่งหน่อสองหน่อ สามนะคะ มีแล้วสามหน่อเนาะ ขุนแผนนะคะ กระถางนี้ เป็นหนึ่งในตับขุนช้างขุนแผน แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นมณีวัสนานะคะ มีหน่อมาแล้วหนึ่ง ให้ดูขนาด มณีวัสนากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นสัตบงกฎ นะคะให้ดูภาพรวม มีหน่อมาแล้วหนึ่งเช่นกันนะคะ ในส่วนของสัตบงกฎกระถางนี้ แม่ค้าขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นฉัตรธินกร นะคะ ให้ดูภาพรวมเป็นบอนด่างนะคะ ด่างสวยทุกใบใบกลมๆนะคะ ฟูฟูล้นล้นนะคะ ฟูเต็มกระถางหกนิ้วประมาณนี้นะคะ ฉัตรธินกรกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบนะคะ เป็นในส่วนของเทพนาคาเขาจะเป็นบอนด่างนะคะ เวลาโตเต็มที่โตเต็มวัยเนี่ย โทนสีเขาจะเป็นรุ้งรุ้งริ้วริ้วนะคะ สวยมาก ให้ดูสีนะคะ เทพนาคากระถางนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ รักเอยสายลุ้นฟอร์มกอนะคะ ให้ดูภาพรวม ให้ดูความเป็นหน่อข้างล่างแน่นๆแบบนี้นะคะ หน่อขึ้นค่อนข้างที่จะน่าจะหนึ่ง สองสามประมาณสามถึงสี่หน่อนะคะ รักเอยสายลุ้นกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบอนกาบนะคะ มีชื่อว่าสีสมบูรณ์ ลักษณะทรงใบเขาจะเป็นสามแฉก สามแฉกคล้ายลูกไฟ เดี๋ยวใบของเขานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดู ใบของเขานะคะ ประมาณเนี้ยเขาจะเริ่มฉีกออกเป็นสามแฉกแล้วนะคะ อันนี้คือเริ่มจะฉีกแล้ว จะฉีกข้างออกไปสองนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่ง แล้วก็จะมีลักษณะเป็นลูกไฟสีแดงเนี่ยจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ ขอบก็จะเป็นสีเขียว ตัดกันได้สวยมากนะคะ สีสมบูรณ์กระถางนี้ขอที่แปดสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวแม่ค้ามาจัดโปรให้ละกันนะคะ ในส่วนของดารานพรัตน์เนาะ มีมาให้เลือกสองกระถางนะคะ ให้ดูหน้าไม้ นี่ ปลายสวยทุกใบนะคะ มีมาให้เลือกสองกระถาง กระถางที่หนึ่ง แม่ค้าให้ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้กระถางที่สองนะคะ ปลายสวยทุกใบเช่นกัน ให้ดูภาพรวม ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้สวยมากนะคะ เป็นโทนสีชมพูพาสเทลนะคะ เป็นบอนโชว์กระดูก ใบจะดกใบจะหนาก้านใบแข็งแรงนะคะ เป็นบอนที่ค่อนข้างจะทิ้งใบยากนะคะ ห่วงใบนะคะ ให้ดูขนาด สร้างหัวมาแล้ว เป็นในส่วนของสาวขอนแก่น สาวขอนแก่นแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะ ให้ดูภาพรวมให้ดูขนาด มีสองต้นในหนึ่งกระถาง ยื้อสุดแขน หนุมานเข้าเฝ้ากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นพญามุจลินนะคะ ให้ดูการกัดสี สวยมากนะคะสีเริ่มมาครบแล้ว โทนสี หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ พญามุจลินกระถางนี้ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปฟอร์มเกาะสายลุ้น อ่ะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะเดี๋ยวสีชมพูเนี่ยจะกระจายทั่วใบนะคะ ชมพูเข้มออกไปโทนอมแดงเลยก็ว่าได้นะคะประมาณนี้ กระถางนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบกลมนะคะ โทนออกไปสีเขียวมิ้นอมด่างขาวนะคะไม่อมหรอกเขาด่างขาวเลยนะคะประมาณนี้ เป็นในส่วนของเมืองเพชรบุรี สวยมากนะคะโทนสีเขาสบายตา ก็จะมีความด่าง อันนี้จะเป็นด่าง เมืองเพชรบุรีแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะชื่อดีเป็นมงคลมากๆมีชื่อว่าสิริโชค ต้นโตนะคะอันนี้คือแม่ค้ายื้อสุดแขนเนาะ ต้นโตมากนะคะสิริโชคกระถางนี้ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ มาต่อกันที่นะคะองคุลิมานหนึ่งในตับพุทธประวัตินะคะ กัดสีกัดลายมาแล้ว องคุลิมานเดี๋ยวแม่ค้าจัดโปรให้ละกันนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่หกสิบบาทจ้ะ สำหรับหนุมานประสานกายสายลุ้นนะคะหนึ่งกระถางคุณยายจะปลูกให้สามต้นเลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากเลี้ยงเป็นแบบฟอร์มกอสวยๆนะคะ หนุมานประสานกายสายลุ้นเนี่ยแม่ค้ามีจำนวนคุณลูกค้าอยากได้กี่กระถางก็แจ้งคุณพ่อค้าได้เลยนะคะหนึ่งต้น หนึ่งกระถางนะคะปลูกให้สามต้นหรืออาจจะมีมากกว่าเนาะ ประมาณนั้นนะคะเพราะบางทีเขาเคี่ยวเขาก็จะเริ่มงอกเพิ่มนะคะประมาณนั้นเลย แม่ค้าขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะจะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ มีหน่อมาแล้วมีความด่างนะคะแต่ว่าเขาอาจจะด่างน้อยด่างปะปายนะคะแม่ค้าจะให้ในนามด่างน้อยละกัน มหาเศรษฐีนะคะด่างน้อยกระถางนี้แม่ค้าขอที่หกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นหนุมานหักด่านนะคะ เดี๋ยวโทนสีเขาจะสว่างขาวนะคะทรงใบของหนุมานเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์นะคะ หนุมานหักด่านกระถางนี้ไหมคะขอที่เจ็ดสิบบาทจ้ะ ในส่วนของนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของบันดาลทรัพย์ ให้ดูหน้าไม้นะคะ โทนสี โทนสีชมพูหวานๆแบบนี้เลย ต้นโตๆบันดาลทรัพย์กระถางนี้ขอที่แปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นมหาเทวี ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูขนาด มหาเทวีแม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ มาต่อกันที่บอนเก่าบอนโบราณกระถางนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของโพแก้ว ประมาณนี้เลยนะคะ โพแก้วแม่ค้าขอที่ราคานะคะ ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้า เศรษฐีริมนาคนะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวม อันนี้จะใบนี้ช้ำน้ำไปมีตำหนิเนาะ ในส่วนของเศรษฐีริมนาคกระถางนี้นะคะ แม่ค้าจะให้ที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้ผ่ามาจากเจ้าสาวนะคะ กรณีที่นะคะ มีความป้ายน้อยๆนะคะ หรือว่าไม่ป้ายเลยสายลุ้นๆเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าคุณหญิงนะคะ ประมาณนี้เนาะ กระถางนี้ไหมคะ ขออนุญาตจำหน่ายในนามคุณหญิงนะคะ ให้ดูภาพรวม ขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเจ้าล้านช้างนะคะ หนึ่งกระถางก็จะมีมากกว่าหนึ่งต้น ให้ดูภาพรวม ให้ดูขนาด มีให้เลือกสองกระถางนะคะ เจ้าล้านช้างกระถางนี้ไหมคะ ขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ เจ้าล้านช้างกระถางที่สองนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวมให้ดูขนาด มีให้เลือกสองกระถางนะคะ ขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้า ในส่วนของบอนใบกลมใบแข็งใบหนานะคะ ชื่อดีเป็นมงคลมากๆ มีชื่อว่าเรียกทรัพย์ อี พี นี้มีมาให้เลือกสองกระถางนะคะ กระถางนี้กระถางที่หนึ่ง เรียกทรัพย์กระถางนี้ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเรียกทรัพย์กระถางที่สองนะคะ ต้นโตมาก บางทีแม่ค้าก็นะคะ ยกหลายๆกระถางนะคะ เจ็บนิ้วเนาะขออนุญาตตั้งพื้นนะคะ กระถางนี้เรียกทรัพย์กระถางที่สองขอที่ราคานะคะแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ต้นโตมากๆนะคะ ให้ดูโทนสี สาวนครชัยศรีกระถางนี้ไหมคะ ขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ บอนโชกระดูกอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สวยมากเป็นไม้ฟอร์มพุ่มนะคะ โทนสีชมพูพาสเทล ใบดกใบหนา มีชื่อว่าแสงประภัสสรนะคะ แม่ค้ามีมาให้เลือกสองกระถาง กระถางที่หนึ่งขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ แสงประภัสสรกระถางที่สองนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นเพชรมณฑลนะคะ กัดสีกัดลายมาแล้วสวยมาก เป็นฟอร์มกอนะคะ แน่นๆ นี่เต็มนะคะ อัดแน่นเลยนะคะ เพชรมณฑลกระถางที่หนึ่งขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเพชรมณฑลกระถางที่สองนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูความแน่นของเขา มีสองต้นในหนึ่งกระถางเช่นกันนะคะ กระถางที่สองขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของสีกาญจนาภิเษกนะคะ ให้ดูความป้าย ป้ายสวยทุกใบนะคะ อันนี้ใบใหม่ที่กำลังจะเริ่มกลางนะคะ ป้ายสวยทุกใบที่สำคัญนะคะ มีหน่อมาแล้วสอง หน่อที่หนึ่งนะคะ หน่อที่หนึ่งนี่หน่อที่หนึ่งความป้ายก็มาแล้ว หน่อที่สองนะคะ ป้ายมาเห็นได้ชัดเลย สีการกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ รักแท้นะคะ เป็นบอนจัดโปรสำหรับนะคะ แม่ค้าอยู่เนาะกอแน่นๆเป็นพุ่มๆแบบนี้ รักแท้ขอที่ห้าสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของปลายฝนนะคะ ปลายฝนหน้าชมพู สดๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นโตมากๆ ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นแดงอันดาแผงนะคะ ความแผงเขาอาจจะหน้าเข้ม นะคะแต่มีความด่างๆเปิดๆไปให้ ขออนุญาตหมุนนะคะ ประมาณนี้เลย ขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของนะคะ เศรษฐีเมืองขอนต้นโตมากเนี่ยค่ะ ดูจากที่แม่ค้ายื้อแล้วกันนะคะ ยื้อสุดแขนที่สำคัญมีหน่อมาแล้วสาม ฝั่งนี้สองนะคะ อีกฝั่งนี้ ฝั่งนี้หนึ่งนะคะ มีหน่อมาแล้วสามเนาะ เขาเป็นบอนด่างนะคะ อันนี้ให้ดูความด่างของเขา ให้ดูภาพรวมนะคะ แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นหลวงราชเสน่หานะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ฟอร์มกอเช่นกันนะคะ มีหน่อแล้ว มีมาให้เลือกสองกระถางนะคะ กระถางที่หนึ่ง หลวงราชแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ หลวงราชกระถางที่สองนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ มีหน่อมาแล้วด้วยเช่นกันนะคะ หลวงราชฟอร์มกอสวยๆแบบนี้ กระถางที่สองแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของพรพระร่วงนะคะ โทนสี ให้ดูไซส์กระถางที่หนึ่ง พรพระร่วงกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะ ขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ พรพระร่วงกระถางที่สองนะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวมมีสองหน่อแล้วนะคะ ในส่วนของกระถางที่สองเป็นไม้โทนเข้มนะคะ กระถางที่สอง มีหน่อไปแล้วสองนะคะ ขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของสาริกาลิ้นทองนะคะ ให้ดูภาพรวม มีหน่อเล็กๆนะคะ สาริกาลิ้นทองแม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นมณีเมขลานะคะ มณีเมขลาฟอร์มกอ มีสองต้นกับอีกหนึ่งหน่อนะคะ อันนี้เป็นสองต้นกับอีกหนึ่งหน่อโตๆแบบนี้ แม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ สุโขทัยฟอร์มกอนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูหน่อ หน่อน่าจะมีราวๆ สองถึงสาม หน่อประมาณนี้นะคะ มีมาให้เลือกสองกระถาง กระถางที่หนึ่งนะคะ แม่ค้าขอที่ราคา เก้าสิบบาทจ้ะ สุโขทัยฟอร์มกอกระถางที่สองนะคะ ความแน่นของเขา น่าจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แม่ค้านับดูคร่าวๆตอนนี้มีอยู่สี่หน่อนะคะ ประมาณนี้เลยกระถางที่สอง แม่ค้าขอที่ราคานะคะ ขอที่ราคา เก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้มณีนาราสายลุ้นนะคะ มีอยู่สองต้น ความด่างก็จะบางๆนะคะ ปะปลายแบบนี้ฝากไปเลี้ยงไล่แดดไล่แสงเนาะ แม่ค้าขอที่ราคา ห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นตุ๊กแกก้านดำนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ตุ๊กแกแม่ค้าขอที่ราคา แปดสิบบาทจ้ะ ในส่วนของฮกหลงขาวนะคะ ให้ดูภาพรวมให้ดูขนาด ฮกหลงขาวแม่ค้าขอที่ราคา หนึ่งร้อยบาทจ้ะ สำหรับรวยล้นฟ้ากระถางนี้นะคะ ให้ดูภาพรวมให้ดูขนาดมีหน่อมาแล้วหนึ่ง รวยล้นฟ้ากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา เก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบหอกโทนสีนะคะ เขียวเข้มเลยสะดือเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นกอกอแน่นๆแบบนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะให้นะคะ กระถางนี้มีกระถางเดียวเนาะแม่ค้าขอที่ เจ็ดสิบบาทจ้ะ ในส่วนของ อี พี นี้นะคะ แม่ค้าขออนุญาตปิดท้ายกันด้วยนะคะ ปิดกันที่พญาดำรงราชานุภาพนะคะ กระถางนี้ ป้ายสวยทุกใบนะคะ ให้ดูภาพรวมนะคะ พญาดำรงราชานุภาพกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าขอแทรกนะคะ ตรงส่วนนี้ในส่วนที่ท่านใดอยากได้บอนกระดาษด่างนะคะ แม่ค้ามีแบ่งให้อยู่นะคะ หลายท่านที่ยังตามหาแล้วก็ยังสะสมอยู่นะคะ บอนกระดาษด่างเนี่ยแม่ค้าจะขอที่ราคาต้นละ หกสิบบาทนะคะ สามารถแจ้งคุณพ่อค้าได้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขออนุญาตนะคะ จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเดินทางใกล้ไกลขึ้นรถลงเรือก็ขอให้ถึงจุดมุ่งหมายโดยสวัสดิภาพ เจอกับอัญญา บอนสีได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีจ้ะ